ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาติดตามการ ปลูกทุเรียน ด้วยเมล็ดที่ เก็บมาจาก ทุเรียนบ้านนะครับ แล้วก็นำมาเพาะใส่ถุง ชำไว้นะครับ พอต้นโตได้สัก ยี่สิบเซนนะครับ ผมก็ นำมาปลูก บน ร่องสวนนะครับ โดยทำการ กองดินขึ้นมานะครับ เป็นเนินหลังเต่า ซึ่ง ก็ได้ นำกิ่งพันธุ์ทุเรียนมูซันคิง มาปลูก บนกองดินด้วยกันเลยนะครับ นึกไปนึกมาก็อยากจะ ลองทำ อยากเปลี่ยนยอด ทุเรียนบ้านนะครับ ให้เป็น ยอดของต้นมูซันคิง ผมก็ได้ โน้มกิ่งของทุเรียนมูซันคิงนะครับ มา ทาบ กับ ต้นทุเรียนบ้านนะครับ โดยการเฉือน เฉือนแผลนะครับ ให้ ให้พอดีกับขนาดของ กิ่งมูซันคิง แล้วก็ใช้เทปพัน พันปิดแผลนะครับ ผ่านมาประมาณสองเดือน สังเกต เห็นแผลเริ่ม เริ่มสมานกันนะครับ ผมก็คิดว่าจะปล่อยไว้ อีกสักหนึ่งเดือนนะครับ ถึงจะทำการ ตัดในส่วนนี้ เพื่อให้เขา เชื่อมกับตัวนี้โดยที่ ดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นทุเรียนบ้านได้แล้วครับ ยอดก็มีการแตกยอด ขึ้นมานะครับ ข้อดีของการปลูกทุเรียนบ้านนะครับ ก็คือจะได้ลำต้นที่ มีรากแก้ว เพราะว่า เพราะ เพราะว่าเราเพาะเมล็ด เองนะครับ ต้นนี้ก็อายุได้สัก หนึ่งปีนะครับ ใบก็ จะเขียวใหญ่ แต่ที่เห็นเป็นรูก็คือ จะมีแมลง มากัดกินใบในช่วงกลางคืนนะครับ ในคลิป ต่อไปนะครับถ้าเกิด ผม ตัดกิ่งทุเรียน ออกแล้วนะครับ แล้วเขา ติด ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งนะครับ กับการ ทาบกิ่งนะครับ ทาบกิ่งทุเรียน มูซันคิง บนต้นตอทุเรียนบ้าน ผลจะเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ